สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Tom Rider Channel นะครับ อ่าวันนี้เรากลับมากับการรีวิวอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมได้ สั่งซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ เป็น อุปกรณ์ ในส่วนของปลอกแฮนด์นะครับ จากเว็บไซต์ ตามที่ขึ้นในลิงก์นี้เลยนะครับ เว็บไซต์ Lazada นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ภายในกล่องเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ สำหรับปลอกแฮนด์นี้นะครับ ก็คือ ผมสั่งมาเพื่อจริงๆแล้วก็วัตถุประสงค์คือความสวยงามนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่า เนื่องจากว่าทางเว็บไซต์เองเขาก็ ผู้ใช้หลายๆคนก็บอกว่ามันจับถนัดมือ ขึ้นกว่าของเก่านะครับ ผมก็เลยลองสั่งมาดู <coughs> นี่ไงครับ ปรากฏข้างในก็จะเป็น อุปกรณ์ ตัวปลอกแฮนด์นะครับของ Racing Boy นะครับ ราคาก็อย่างที่ผมแจ้งไปในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ ตัวปลอกแฮนด์ ตัววัสดุเองจะเป็นตัวยางนะครับ ตรงมือจับ แต่ว่าตัว ขอบบนกับล่างเนี่ย ก็จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปนะครับ นี่ครับ มีฝาปิดมาชั่วคราวนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันครับว่าวิธีการติดตั้งหรือวิธีการใส่เนี่ย จะยากง่ายแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ นะครับ มาตามดูกันเลยครับ เอาละครับมาถึงวิธีการติดตั้งตัว RCB นะครับปลอกแฮนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตทีละข้างนะครับ ว่าติดตั้งอย่างไรนะครับ เราเริ่มต้นด้วยการถอดออกของปลอกแฮนด์ก่อนนะครับ ใช้ไขควงนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบปกตินะครับ เพื่อไขออกนะครับ เดี๋ยวเราไปทีละข้างนะครับ จะได้ง่ายๆ ฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวปลอกแฮนด์เองก็จะถูกยึดด้วยกาวนะครับ สำหรับวิธีการถอดออกนะครับ ในส่วนของปลอกแฮนด์นะครับ ก็จะมีด้วยกันสองวิธีนะครับ ในฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือใช้ไดร์ร้อนเป่านะครับ เนื่องจากว่ามีกาวอยู่นะครับ กับอีกวิธีหนึ่งก็คืองัดด้วยไขควงนะครับ ซึ่งงัดด้วยไขควงเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ตัวสไลด์ด้วยนะครับ ผมจะใช้วิธีที่สองนะครับ เป่าด้วยลมร้อนเนี่ย อาจจะก็ต้องเป่าสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าเมื่อใช้วิธีนี้คือใช้ไขควงนะครับ ชโลมตัวสไลด์ให้ทั่วนะครับ แล้วเราก็เป็นไขควงปากแบนนะครับ ให้สอดไปในลักษณะแนวนี้นะครับ เมื่อสอดเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็เราก็หมุน เพื่อให้กาวที่มันติดหลุดนะครับ อ่า แล้วเราก็สามารถดึงออกได้ตามปกติง่ายๆเลย นะ นี่คือวิธีการถอดปลอกแฮนด์ฝั่งนี้นะครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ ง่ายๆ ก็ถึงกระบวนการใส่นะครับ การใส่นะครับ ในฝั่งนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัว อ่า ปลอกแฮนด์ RCB เนี่ย มันจะมีด้วยกันสองตัวนะครับ ซึ่งรูขนาดไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งที่ถูกต้องก็คือให้ตัวคำว่าอักษร RCB อยู่ด้านในแนวตั้งหาเรานะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ หาเรา ก่อนจะใส่นะครับ ให้ชโลมตัว อ่า สไลด์ไปก่อนนะครับ เพื่อให้ง่ายในการดันเข้าไปนะครับ อ่า เมื่อชโลมทั่วแล้วนะครับ เราก็ดันเข้าไปเลยนะครับ ปรับให้มันตำแหน่งให้สวยงามตามที่เราต้องการนะครับ อืม โอเค เมื่อได้เสร็จ เราก็จัดการไขสกรูคืนนะครับ ฝั่งนี้ ทำทีละฝั่งนะครับ จะได้ง่ายๆ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ง่ายสุดแล้ว เนาะต้องมีสไลด์นะครับ ถึงจะเข้าไปง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ไขควงเดียวนี้ยากมากนะครับ แข็ง แข็งมาก ปรับให้ได้ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ไขอืมไขให้แน่นอีกครั้งนะครับ โอเค เมื่อแน่นแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ ฝั่งนี้ นะ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ตัวปลอกแฮนด์ RCB ตัวนี้จะนิ่มกว่าของเดิมนะครับ ของเดิมจะค่อนข้างแข็งกระด้างนะครับ ตัวนี้จะจับง่ายแล้วก็นิ่ม นะ โอเคครับ มาถึงในส่วนของฝั่งด้านขวามือนะครับ สำหรับฝั่งขวามือนะครับ เราก็จะเริ่มจากกระบวนการแกะน็อตเหมือนเดิมนะครับ อ่า ไขทวนเข็มนะครับ ออกประคองไว้นะครับ อย่าให้หัวมันร่วงนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรอย โอเค ฝั่งนี้จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับ วิธีการนะ ก็ต้อง ลอง หัดทำดูนะครับ เมื่อ ถอดหัว ปลายแฮนด์ออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เดี๋ยวผมขอต้นดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับ ง่ายๆเลย โอเค สำหรับฝั่งนี้นะครับ มันก็จะมีตัวคุมอยู่นะครับ ให้เราแกะตัวคุมด้านบนออกก่อนนะครับ เนี่ย ตัวคุม จะเห็นว่า อ่า จะเห็นว่า มันมีตัวคุม จะเห็นว่ามันมีตัวคุมอย่างนี้นะครับ อยู่ด้านบน ให้เราถอดออกก่อนเนาะ แล้วก็ ใช้วิธีการเดิม คือชโลมตัว สไลด์นะครับ ชโลมสไลด์ไป นะ ให้ทั่ว แล้วค่อยๆสอดไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้สอดแนวตรงนะครับ อย่าพยายาม ขยับไปมาก่อนนะครับ สอดแนวตรงก่อนนะครับ แล้วค่อยๆหมุนนะครับ ค่อยๆหมุน อ่า โอเค แล้วเราเราเราก็ดึงออกนะครับ จากนั้นมาเราก็ค่อยๆดึงออก อ่า นะครับ จะเห็นได้ว่าหลุดมาแล้วนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับ จะมี อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ วิธีการใส่เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าพอผมจะใส่เนี่ย มันจะติดตรงที่ปลาย เห็นไหม ปลายเนี่ยมีปัญหา เพราะมันจะเป็นหัวกว้างๆอยู่นะครับ เราจำเป็นต้องการทำการเจียก่อนนะครับ เจียปลายนะครับ เพื่อที่จะให้ใส่เข้าไปได้นะครับ ไอ้พวกแฮนด์แต่งทั้งหมดนะครับ ต้องเจียปลายก่อนนะครับ ถ้าเป็นแฮนด์แต่งนะครับ อ่าเจียปลายยังไง หากใครไม่มีตัวเจียที่เป็นตัวตัวเจียปกตินะครับ ให้ใช้สว่านแบบสว่านไฟฟ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ พร้อมกับดอกสว่านเบอร์เล็กๆหน่อยนะครับ เราค่อยๆปั่น จริงๆค่อยๆปั่นก็ได้นะครับ เราไม่ต้องไม่ไม่ต้องรีบ มันเจียได้หมด จะเห็นได้ว่ามันค่อยๆหายลงไปนะครับ เดี๋ยวผมขอ ทำด้านล่างด้วย อ่าเป็นอัน น่าจะได้แหละ เดี๋ยวผมลองมาใส่ดู เนาะ อ่าถือว่าเราเข้าได้นะครับ คราวนี้ อ่าวิธีการก็ไม่ยากอะไรนะครับ อ่าให้ชโลม สไลด์ให้ทั่ว นะ ชโลมสไลด์ให้ทั่ว นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ดัน ดันให้สุดนะครับ ให้สุดเลยนะ โอเค เมื่อสุดแล้ว เราก็ทำการ ไขสกรูคืน ครับ ตัวตัวจับก็ใส่เหมือนเดิมก็ได้ เพื่อที่จะช่วยจับ อืม สปริง อืม นะ อืม แล้วก็ใส่สกรูคืนไป ไขสกรูคืนไป โอเค โอเค อ่า ก็ ไขให้แน่นนะครับ เมื่อแน่นแล้วเราก็รอแค่ตัวสไลด์แห้งเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ตัว แฮนด์ Forza นะครับ สุดท้ายเราก็จะได้แฮนด์ Forza ตัวใหม่นะครับ ซึ่งเป็นอย่างที่เห็นในภาพนะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองทำนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า อ่า สวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับ และส่วนต่อไปผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวปลายแฮนด์นะครับ เดี๋ยวเรา ดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าปลายแฮนด์ผมใช้ของอะไร สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ